สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนแล้วนะคะ คลิปนี้แจนกลับมาแล้วค่ะ กลับมาพร้อมกับการรีวิวของซึ่งของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นของ Peripera ตัวนี้เลยค่ะ คอเนี้ยที่เขา X กันเนี่ยมีมาสักพักแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เขาได้ออกตัวที่เป็นเต้าหมีแคมปิ้งมานะคะ ซึ่งของที่เขา X กันในคอแคมปิ้งเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ซึ่ง Peripera คอเจ้าหมีแคมปิ้งอันนี้นะคะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ แพ็กเกจของเขาอะทุกคน มีความแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวลิปของเรากันก่อนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สี มีเบอร์ 22 และเบอร์ 23 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสีเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งแจนก็คิดว่า เอ้ย สี Peripera คือแบบเยอะมาก แล้วทำไมเขาถึงคัด 2 สีนี้มานะคะ มาเรามาดูกันที่เบอร์ 22 กันนะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะมีแบบความกล่องแล้วทุกคนปกติเราก็จะเห็นเป็นแบบกล่องเล็กๆ นี่ข้างในที่พิเศษสุดๆนะคะก็คือ มีกุญแจมาด้วยนะคะ พวงกุญแจ แล้วก็มีน้องลิปของเราอยู่ในนี้เห็นไหมแพ็กเกจมีความแบบตุ่นๆด้านๆนะคะ อ่ะเรามาลองใส่พวงกุญแจของเขาที่ตัวลิปนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แต่แจนคิดว่ามั่นใจว่าทุกคนก็เคยน่าจะเห็นผ่านๆแล้วนะคะ ผ่าน IG หรือว่าตาม Official ของเขา ถ้าเราไม่เอาไปห้อยตัวลิปอะแจนคิดว่าเอาไปห้อยอย่างอื่นก็ได้นะคะนี่เอาไปห้อยกระเป๋าก็น่ารัก เขาก็จะให้จุกยางแบบนี้มานะคะ ใส่ไปตรงนี้ บนหัวเลย ห้อยน้องลงไป แค่นี้ น่ารักมากทุกคนอ่ะเรามาดูกันอีกว่าอีกสีหนึ่งอ่ะพวงกุญแจจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเห่อแพ็กเกจกันก่อนนะคะ ซื้อเพราะอะไรก็ไม่ต้องสืบแล้วนะคะ ซื้อเพราะแพ็กเกจจ้าอ่ะเบอร์ 23อ๋อพวงกุญแจเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแจนจะห้อยแค่ขวดนี้ขวดเดียวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราเก็บเอาไว้ไปห้อยกระป๋องกระเป๋าแบบพวงกุญแจรถอะไรพวงกุญแจบ้านอะไรน่ารักกุบกิบกุบกิบเนาะมาเรามาดู สีเบอร์ 22 กับ 23 ดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง มาเริ่มที่เบอร์ 22 ก่อนเลย กลิ่นมีความหอมอ่อนๆมีความตุ่นชมพูตุ่นๆ สีเบอร์ 22 ก็จะมีความตุ่นๆชมพูชมพูนะคะแจนคิดว่าทาเดี่ยวๆก็ได้หรือว่าทาเป็นสีพื้นแล้วเอาสีอื่นเนี่ยผสมทาข้างในเบนๆออกมาก็สวยนะคะ มาเราไปดูอีกสีหนึ่งนะคะเบอร์ 23สีนี้มีความน้ำตาลอบอุ่นอบอุ่นนี่2สีนะคะ22กับ23 23จะมีความน้ำตาลมากกว่านะคะจะมีความติดอมชมพูนิดหน่อย พอเช็ดเสร็จแล้ว ยังมีความแบบติดโทนหลงเหลือสีอยู่นะคะตัวต่อไปนะคะก็เป็นบลัชออนนะคะที่ปัดแก้มซึ่งคอนี้มีทั้งหมด2สีนะคะมีสีส้มกับสีม่วงเราก็เลือกสีส้มมาให้ทุกคนได้ดูนะคะข้างหน้าก็คือแบบปั๊มเป็นรูปน้องหมีอะทุกคนมันน่ารักมากอะถ้าใช้ไปก็คือหน้าน้องหมีก็จะหายไปนะคะโทนสีของเขาก็จะออกเป็นทางแบบนมนมอ่อนๆซึ่งปัดได้ทุกวันเป็นสีแบบ everyday look ได้เลยนะคะแล้วก็สีม่วงอันนั้นนะทุกคนรู้ไหมว่าถ้าเราปัดอ่ะมันจะทำให้หน้าของเราอ่ะดูเด็กดูหวานนะคะ สีส้มพอจะเห็นกันไหมเอ่ย เป็นส้มแบบอ่อนๆไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรมากนะคะแบบนมนมแบบน่ารักน่ารักกรุบกรุบอะทุกคนสีนี้ที่ชิ้นต่อไปก็คือ contour นะคะซึ่ง contour อันนี้พิเศษตรงที่มาด้วยกันทั้งหมด3เฉดในตลับเดียวนะคะ เข้มกลางอ่อนนะคะมันดีตรงที่สมมุติบางคนน่ะไม่ได้แบบหนักไปทางแบบ contour จ๋าแต่ว่ายังอยากเก็บกรอบหน้าของเราให้ดูมีมิติมีเงาเนี่ยเราก็สามารถแบบ ผสมนะคะสองสีนี้แบบเก็บบางๆให้แค่พอเห็นเงานะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะและอย่างสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือแอบกิ๊ดเบาๆนะคะก็คือ เป็น palette ตานะคะอันนี้นะคะสามารถเป็น everyday look ได้เลยนะคะสีในตลับแต่ละอันเนี่ยแค่แพ็กเกจก็แบบน่ารักแล้วว่าเต้าหมีแคมปิ้ง สีแต่ละสีก็คือสามารถใช้เป็น everyday look ได้ก็คือสีครบมากๆนะคะจะมี glitter เม็ดใหญ่ glitter อันเล็กๆสีแบบโทนพื้นๆสีตุ่นน้ำตาลนะคะแล้วก็หรือว่า สักนิดสักหน่อยเอาสีน้ำตาลมาเป็นแบบเขียนอายไลเนอร์วิงวิงแบบตอนนี้ที่กำลังฮิตก็คือ มีครบจบในตลับเดียวเลยนะคะทุกสีนะคะก็จะออกไปทางโทนตุ่นๆโทนสุภาพอย่างที่บอกก็คือใช้ได้ใน everyday look เลยนะคะส่วน พวก glitter 3สีเนี่ยทุกคนเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาออกจะมีความแบบเป็นครีมครีมนิดๆนะคะ เนี่ยอย่างสีชมพูเห็นไหม แต่สีแบบ ชัด เนี่ยมีความแบบครีมนิดๆมันช่วยให้ glitter เวลาอยู่บนเปลือกตาของเราอ่ะมีความติดทนนะคะ ไม่ได้แบบ fall out ง่ายนะคะ และวันนี้เดี๋ยวแจนจะมาลองแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางคอนี้ทั้งหมดของเขานะคะว่าจะได้เป็นลุคแบบไหนออกมาแล้วก็ สีไหนผสมกับอะไรแล้วสวยหรือไม่สวยอะไรยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
It's RZ.
แจนก็จะทำการแบบเบนให้สองสีเขาไปด้วยกันนะคะ ตัวนี้นะคะแจนคิดว่าใช้มือน่าจะดีกว่าใช้แปรงนะคะ ถ้าใช้แปรงมันอาจจะเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดได้นะคะ ใช้มือเนาะมือเรามีอุณหภูมิความร้อนเนี่ยมันจะช่วยให้ glitter เนี่ย มันกระจายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้แปรงดูนะคะ เนี่ยพอใช้แปรงเขาก็จะแบบติดออกมาน้อยนะคะ ต้องแบบ จิกสีออกมาเยอะนิดนึง เดี๋ยวแจนเติมสีน้ำตาลช่วงท้ายหน่อยนึงดีกว่ารู้สึกว่ามันยังแบบ อ่อนไป เมื่อกี้นะคะแจนก็ได้ไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดขนตาแล้วนะคะ สีที่ใช้วันนี้ก็คือสีน้ำตาลทั้งคู่เลยนะคะ แล้วพอแบบมาเห็นขนตาก็คือ ตอนแรกว่าจะติดตอนนี้ก็ ไม่ต้องติดแล้วนะคะ ก็คือแค่นี้ก็รู้สึกว่า มันโอเคมันพอแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นลุคแบบง่ายๆเนาะทุกคนงานตาก็ โอเคแค่นี้ดีกว่าใสๆจะได้แต่งเป็นแบบ everyday look กันได้นะคะ ปกติจะบอกเลยว่าเราอ่ะไม่ใช่สาย contour ก็คือแบบอ่ะปล่อยหน้าไปเลยอาจจะมีแบบเก็บนิดหน่อยแต่ส่วนมากก็คือไม่ค่อยเก็บเลยนะคะ สีเขาอ่ะมันน่าสนใจมากๆนะคะจะแบบเบาๆเนาะเราก็จะใช้สองสี ผสมกัน เห็นไหมคะมันก็จะ ดูแบบไม่ได้เป็นปืดยังมีความแบบนัวๆเงาเงาอ่อนๆถ้าใครอยากให้หน้าแบบเล็กนิดนึงอะตรงนี้นิดหน่อยช่วงนี้ช่วงกลางๆนิดเดียวแต่ไม่ต้องเข้ามาเยอะเนาะ แปรงเล็กๆตรงจมูกนิดนึงใช้สีตรงกลางเนาะเทาๆ อมเทานิดๆจมูกมันดูแบบ กลมๆน่ารัก เหมาะกับคนมือหนักมากๆนะคะสีมีความแบบนัวก็จะใช้แปรงเล็กนิดนึงในการปัดแก้ม จมูกนิดนึง
SRZ.
โอ้ยสีสวยมากสีส้มเป็นสีที่แบบ โอ้สวยมากๆไปมาที่งานปากของเราดีกว่า ถ้าเอาแบบให้สวยเลยนะแจนขอเดี๋ยวขออนุญาตใช้ cushion นิดนึง เอาอะไรมานิดนี่อย่าบอกแล้วว่าเป็นคนมือหนักเนาะ เบอร์ขอบปาก อันนี้ถ้าทาเดี่ยวๆก็รอดนะคะเป็นชมพูนูดโทนสุภาพมากๆเนี่ยมันจะขับให้ ลุคของเราอะดู soft ดูใสสำหรับแจนว่าเอาสีเนี้ยเป็น base สวยเอ้ยอันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เข้ากับสีแก้ม ยังไม่พอเพิ่ม23ไปนะคะน้ำตาลนูดพอใส่เบอร์23เนี่ยน้ำตาลนูเข้าไปมันจะให้ดูปากดูแบบ มีเงามากขึ้นดูเป็นแบบมิติดีกว่าเนาะใช้คำว่าเงาแจนต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าแบบเนาะบางทีแจนก็ขัดใจเหมือนกันชอบแบบเอากระจกมาบังอะ ค่ะลุคที่ได้วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมาเรามาสรุปของที่เราใช้ในวันนี้กันนะคะว่าแจนะชอบแล้วก็ปลื้มแนะนำอันไหนบ้างนะคะอย่างลิปนะคะก็คือถ้าใครตามก็จะรู้กันว่าเราเป็นสาวปากแตกปากตกมีตกร่องใดๆนะคะซึ่ง ตัวลิปของเขาก็คือเป็นเนื้อแบบเวลเวตกำมะหยี่ที่ดีไม่ได้ไปเน้นปากของเราให้มีความแบบไปตกร่องให้เห็นร่องของเราอะชัดมากขึ้นนะคะสองสีเนี่ยผสมกันแจนว่า work มาก มันคือความแบบพอดีของสีถ้าอันนี้เดี่ยวๆอ่ะมันอ่อนไปนะเอาวันนี้ถ้าอันนี้เดี่ยวๆก็คือจะรู้สึกว่าเข้มไปหรือเปล่าพอเอามา blend รวมกันปุ๊บ คือเป็น feel แบบน้ำตาลละมุนตุ่นๆที่สวยหวานเบาๆมากๆนะคะ ให้ลุคที่แบบไม่ได้ดูแบบน้ำตาลมาก ให้ดูแบบความหวานความละมุนอยู่ในลุคนะคะ ส่วนแก้มสีส้มเข้ากับสีปากเลย อันนี้แจนแนะนำนะคะ เราเป็นคนที่ชอบโทนส้มอยู่แล้ว ไฮไลท์ก็คือดีนะคะ สามารถมา contour อาจมูก เก็บกรอบหน้าอะไรของเราได้นะคะ เหมาะกับคนมือหนักเพราะเขาอย่างที่บอก มีสีที่เอามาเบรกกันนะคะ เพื่อความที่แบบ นัว เพิ่มความนัวความไม่ได้แบบน้ำตาลฟาดหน้าไหม้ไปนะคะ เหมาะสำหรับคนมือหนักแล้วก็มือไม่หนักก็ใช้ได้นะทุกคน เอาแบบเป็นแบบเงาบางๆได้นะคะ ส่วนสีตาเป็นสีที่เนี่ยโทนเนี่ยทาได้ everyday look นะคะ แต่อย่างที่ไม่ชอบก็คือเวลาปัดอะฝุ่นของเขาอะจะแบบกระจายง่ายไปนิดหน่อยนะคะ ยังไงเดี๋ยวแจนทำให้ดู เวลาที่เราเกลี่ยเบนๆอะสีผงมันจะออกมาเยอะนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือข้อแรกนะคะที่เรายังรู้สึกว่าแบบ มันยังไม่สุดนะคะ ก็คือตรงนี้น่ะมันเป็นฝุ่นผงเยอะเกินไปนะคะ แต่สีก็คือดีนะคะ เป็นสีกลางๆที่พอดี สามารถใช้ได้ทุกวันเป็น everyday look จริงๆเลยนะคะ ส่วนใครมีคำถามหรือว่าอยากจะติชมใดๆเพื่อ ให้แจนปรับปรุงพัฒนาแจนยินดีมากๆนะคะ มาคอมเมนต์คุยกันเถอะนะคะ เหงามากๆเลย ส่วนคลิปหน้าแจนจะมารีวิวมาทำอะไรให้ทุกคนได้ดูอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย